สองป้าเข้าครัวตอนโซเมงหมูชาชูซุปเกลือ
วันนี้จะทำ เมนูญี่ปุ่นนะคะ ใช้อันนี้ใช้เส้นที่ซื้อมานะคะ ทานาบิกิโซเมนนูโดลนะคะ ไม่เคยไม่เคยกิน เอ่อยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ซื้อจากดองกี้นะคะ ที่สิงคโปร์ เดี๋ยวจะมาทำนะจ๊ะ แล้วก็จะทำเป็นแบบเนงินะคะ เนกิเนงิโซเมน อันนี้เป็นสลายวากาเมะนะคะ ซื้อมาจากญี่ปุ่น พวกนี้วัตถุดิบพวกนี้ก็คือซื้อแห้งมาแล้วก็แบบเก็บได้กินเป็นปีๆเลยเนาะ แล้วนี่ก็เป็นอ่าเนงิ ต้นหอมนะคะ เราจะทำเป็นเนงินะคะ แล้วก็เรามีหมูชาชูที่เราทำไว้นะคะ เห็นไหมว่าพอ มีวัตมีของเนี่ยมันก็แป๊บเดียวนะคะ อันนี้เราแช่ไว้ในช่องฟรีซนะ แล้วเราก็เอามาอุ่น นะคะ เอานะคะ เนี่ยเรารอน้ำเดือดนะ ระหว่างนี้หมูชาชูเมื่อกี้นะคะ เราก็ ที่มัดไว้นะคะ เราก็เอามาทำเป็นแผ่นอันหนึ่งนะคะ แล้วที่เหลือเราก็ ป้าก็มาตัดเป็นแบบเป็นลูกเต๋าเป็นลูกเป็นชิ้นโตๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำน้ำซุป นะคะ ซุปเกลือค่ะ ในนี้แต่เราต้องใส่ ผงดาชิเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลานะคะ ผงดาชิคือ ที่ใส่ สาหร่ายคอมบุนะคะ กับปลาปลาขูดนะคะ นี่จะเป็นน้ำซุป แต่นี่เขามีสำเร็จรูปมานะคะ เป็นของญี่ปุ่น น้ำซุปเกลือครั้งนี้เราใส่ใช้ดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือมีเยอะนะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นะคะ เนี่ยได้น้ำซุปแล้ว นะคะ พอปรุงรสแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปแบบเบาๆนะคะ ถ้าอยากใครอยากจะใส่พวกซุปไก่อะไรเข้าไปเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบร่างนะคะ ต้มเส้นอันนี้ เป็นเส้นโซเมนนะคะ โซเมนเส้นโซเมนจะเล็กมาก แล้วก็ใช้เวลาต้มแป๊บเดียวจริงๆนะคะ นะ อันนี้ มัดหนึ่งก็ห้าประมาณห้าสิบกรัมนะคะ อันนี้ป้าสองมัดนะคะ ระหว่างนี้ทำอะไร ระหว่างนี้นะคะ เรามาทำ แบบญี่ปุ่นดีกว่า ก็คือนี่คือแบบหัวเชื้อน้ำซุป เห็นไหมว่าที่ที่ญี่ปุ่นเขาจะต้องแบบมีอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ไปอย่างเงี้ย นะคะ นะเป็นหัวเชื้อ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเส้นลงแล้วหมูลงแล้วเราค่อยราดน้ำ เดือดแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเรารีบเอาขึ้นเลย โอเคค่ะ นี่ค่ะ เพื่อความรวดเร็ว ปรืดไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านน้ำนิดนึงแล้วกัน เพราะเส้นโซเมนจะแบบ นะคะ เดี๋ยวจะสุกเกินไป ตอนแรกว่าจะไม่ผ่านน้ำ คงต้องผ่านแหละนะคะ เดี๋ยวเส้นจะสุกเกิน โอเค กำลังดีนะคะ เอาน้ำซุปตั้ง นะคะ ระหว่างนี้ก็สะเด็ด น้ำ น่าทานจริงๆ เนื้อมือลงเลยค่ะ เห็นไหมว่าทำไม ทำไมเขาถึง ต้องสลัดแบบสุดๆเลยอ่ะ เพื่อจะได้ เอาน้ำออก นะคะ เพื่อความ มือป้าทำกินเองนะคะ สะอาดอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ เราก็จะวางด้วย หมูชาชู ที่เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เนื้อเนื้อเน้นเน้น ชุบ แล้วก็ เป็นท่อนเข้าไปเลย นะคะ เป็นท่อนเข้าไปเลย นะ สักสองชิ้นแล้วกัน แล้วก็ นี่ค่ะ สาหร่ายวากาเมะ นะคะ ผักของเราคือสาหร่ายวากาเมะ บีบน้ำออกนะ แล้วก็วางไปตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ เบียดเข้าไป โอ้โห โทษทีมือ อ่า แล้ว ทีนี้ ก็เอาเนงินะคะ มาใส่เลย โปะเข้าไปเลยค่ะ เต็มๆนะคะ เราจะเป็นแบบเนงิ ต้นหอมนะคะ ใส่ไปเลย เยอะๆนะคะ นะ นะคะ ปึ๊บ เอาอีก เนงิเอาอีก ไม่มีใครกินแล้วนี่หว่า ไม่มีใครกินป้าก็ใส่หมดเลยดีกว่า นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ตักราดเลย นี้เราจะราดตรงสาหร่ายวากาเมะหน่อยเพื่อจะให้เขา โดน ความร้อนนะคะ จะได้ช่วยสุก แต่เราจะไม่ไปลวกนะ เพราะมันจะเละ นะคะ นี่ แล้วก็ราดไปเลย โอ้โห น่ากินมาก นี่ค่ะโรยพริกไทยนะคะ แล้วก็พริกป่นเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เส้นโซเมนมันเป็นจะเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ในนี้ นี่เราก็จะคลุกนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำซุปไว้ข้างล่างนะคะ เลื่อนตาม นี่ เส้นโซเมน กินกับหมูชาชู เดี๋ยวจะชิมก่อน นี่ร้อยกรัมแล้วเนี่ย อืม เป็นน้ำซุปใสๆดีจัง กินกับสลัดวากาเมะ แล้วก็ ดูหมูชาชูเลย
ชิ้นเทบอน
<laughs> อืม นี่
โอ้ย ใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ
อืม
หยิบหยิบหยิบขึ้นมาเป็นแผ่นให้ดูหน่อยสิคะ นี่ค่ะ โอ้โห บัง บังครึ่งหน้าป้าชมเลยค่ะ โอ้ my god
อืม อืม เข้ากันดีมาก จะสิบนาทียังเนี่ย
ยัง เจ็ดนาทีกว่ากินได้เรื่อยๆ
โอเค อืม
<laughs> อุ้ย เอาจินนี่เล็กๆหน่อยสิ
ไม่มี
เอ่อ อันนั้นอ่ะ อันที่สองก็ได้อะ
อันนี้สองนี่ใหญ่กว่า
โอ้ยเหรอ งั้นเอาตรงนี้ได้ไหม
อืม ได้
เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้
อืม มีมีสำมีสำรองไว้
นี่มีสำรองไว้
อืม
นี่ อันนี้ อื้อหือ
ดูนี่จะเป็นก้อน
อร่อยมากค่ะ เอาที่สำรองมาให้ดูหน่อย ชุ่มฉ่ำซอสมาก นี่ค่ะ
ซอสนี่ใส่เข้าไปตอนที่ปรุงอ่ะอืม
ใช่
เมื่อกี้ที่เห็นประกอบร่างนะคะ ดีมากทำกินเองนะ
อืม ขอเต้นมาสักนิด พอละ น้อยน้อยน้อยหน่อย แค่นั้น เพราะกินข้าวไปแล้ว เออ แค่นี้พอละ โอเค
อืม
พอละ
แล้วก็
อ่ะ
สลัดวากาเมะ
อืม โอเค พอละ
<laughs> สู้ทีเก้านาทีเต็ม <laughs>
เอานี้แทน
ได้
อร่อย
ซดน้ำไหม
ขออีก เป็ดกันด้วยตรงนี้แล้วกัน ขออีก
<laughs>
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้